สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเรื่องการจัดการเรียนรู้แบบค้นพบค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ จัดทำสื่อโดย นางสาวอังศุมาลี พรมมาเขียว รหัสนักศึกษา 621503130 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ เสนอโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิลพัฒน์ อินทรพานิชค่ะ การจัดการเรียนรู้แบบค้นพบนะคะ เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนค้นหาคำตอบ หรือความรู้ด้วยตนเอง โดยผู้สอนจะเป็นผู้สร้างสถานการณ์ในลักษณะที่ให้ผู้เรียนเผชิญกับปัญหา ซึ่งในการแก้ปัญหานั้น ผู้เรียนจะใช้กระบวนการที่ตรงกับธรรมชาติของวิชาหรือปัญหานั้นค่ะ เช่น ผู้เรียนจะศึกษาปัญหาทางชีววิทยา ก็จะใช้วิธีเดียวกันกับนักชีววิทยาศึกษา ดังนั้นจึงเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการ เหมาะสมสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แต่ก็สามารถใช้กับวิชาอื่นๆได้ค่ะ ในการแก้ปัญหานั้น ผู้เรียนจะต้องนำข้อมูลมาทำการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และสรุปเพื่อให้ได้ข้อค้นพบใหม่ หรือเกิดความคิดรวบยอดในเรื่องนั้นค่ะ การจัดการเรียนรู้แบบค้นพบอาจแบ่งได้2รูปแบบคือ 1. การค้นพบที่มีแนวทาง เป็นวิธีการที่ผู้สอนนำผู้เรียนเข้าสู่เนื้อหา โดยการใช้คำถามที่สร้างขึ้นอย่างเหมาะสมค่ะ และอธิบายเพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบความคิดรวบยอดหรือหลักการ 2. การค้นพบด้วยตนเอง เป็นวิธีการที่คาดหวังว่าผู้เรียนจะนำไปสู่ความคิดรวบยอดและหลักการได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องรับคำแนะนำจากผู้สอนค่ะ วิธีการสอนแบบค้นพบโดยใช้ทักษะ 7 สนะคะ เป็นการนำทฤษฎีการสอนของเจอรูม มูเนอร์ ผู้สนับสนุนวิธีการสอนแบบค้นพบ และทฤษฎีการเรียนรู้โดยการกระทำของจอห์น ดิวอี้ โดยนำวิธีการจัดการเรียนรู้2แบบ มาประยุกต์ให้เป็นวิธีการสอนเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนแสวงหาคำตอบ และการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสามารถนำทักษะกระบวนการไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ ซึ่งวิธีการจัดการเรียนรู้วิธีดังกล่าว มาจากแนวคิดวิธีสอนแบบค้นพบ กระบวนการจัดการเรียนรู้วิธีค้นพบ Discovery Learning Process หรือ DLP โดยใช้ทักษะ 7 สค่ะ ภาพประกอบรูปแบบวิธีการสอนแบบค้นพบใช้ 7 สนะคะ 7 สมีอะไรบ้าง 1. สงสัย สังเกต สัมผัส สำรวจ สืบค้น สั่งสม และสรุปผลนั่นเองค่ะ ตามรูปเลยค่ะ ขั้นตอนการสอนนะคะ 1 คือขั้นนำ ขั้นนำมีสงสัย การนำเข้าสู่บทเรียน ครูสร้างสถานการณ์หรือคำถามให้ผู้เรียนเกิดความสงสัยในเรื่องที่จะเรียนค่ะ ต่อมาสังเกต ฝึกให้ผู้เรียนมองหารายละเอียดของเรื่องที่เกิดความสงสัย 2 นะคะ ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนสัมผัส ฝึกให้ผู้เรียนใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการเรียนรู้ สำรวจ ฝึกให้ผู้เรียนมองหาความสัมพันธ์ความเชื่อมโยง ความเกี่ยวข้องของเรื่องที่จะเรียนค่ะ สืบค้น ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความรู้ หลักการแนวคิด 3 นะคะ ขั้นฝึกทักษะ สั่งสม ให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองสู่ความชำนาญ โดยการนำแนวคิดมาใช้ในสถานการณ์ที่หลากหลาย 4 ขั้นสุดท้าย ขั้นสรุปค่ะ สรุปผล ให้ผู้เรียนรวบรวมแนวคิดมาสรุปเป็นองค์ความรู้ด้วยตนเองค่ะ ตัวอย่างการสอน การเรียนรู้แบบค้นพบนะคะ เช่น เรื่องการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ คุณครูนะคะได้ให้นักเรียนไปค้นคว้าการทดลองไข่ไก่เด้งดึงด้วยตัวเองค่ะ อุปกรณ์นะคะ มีแก้ว2ใบ ไข่ไก่2ฟอง น้ำส้มสายชู น้ำเปล่าค่ะ วิธีการทดลอง 1 นะคะ เทน้ำและน้ำส้มสายชูลงในแก้วอย่างละครึ่งแก้วตามรูปเลยค่ะ 2. ค่อยๆหย่อนไข่ไก่ลงในแก้วที่ใส่น้ำและน้ำส้มสายชูไว้ในข้อแรกนะคะ แก้วอย่างละ 1 ฟองค่ะ 3. แช่ไข่ไก่ทั้ง2ฟองไว้ประมาณ 48 ชั่วโมง และ 4. สังเกตการเปลี่ยนแปลงของไข่ไก่ ในแก้วน้ำทั้งสองค่ะ อันนี้คือรูปภาพตัวอย่างการทดลองนะคะ ระหว่าง 12 ชั่วโมง และ 36 ชั่วโมง จะเห็นได้ว่า 12 ชั่วโมงเริ่มมีกรดเล็กๆกัดตรงไข่ที่มีน้ำส้มสายชูผสมไว้ค่ะ ส่วน 36 ชั่วโมงจะเห็นได้ว่า กรดของน้ำส้มสายชูเริ่มกัดไข่ไก่ ในน้ำส้มสายชูเริ่มเยอะขึ้นนะคะ ส่วน 48 ชั่วโมงนะคะ เป็นเวลา 2 วัน ไข่ไก่ที่อยู่ในน้ำส้มสายชูนะคะ จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลง ส่วนไข่ไก่ที่อยู่ในน้ำเปล่า ก็จะเหมือนเดิมค่ะ ผลการทดลองนะคะ ในแก้วที่ใส่น้ำ ไข่และน้ำยังมีสภาพเหมือนเดิม แต่ในแก้วที่ใส่น้ำส้มสายชู เกิดฟองแก๊สขึ้น มีตะกอนสีน้ำตาลลอยอยู่เหนือน้ำส้มสายชู และเปลือกไข่จะมีสีอ่อนกว่าเดิมเรื่อยๆ จนกระทั่งไข่มีเปลือกที่นิ่ม ใส และฟองไข่จะใหญ่ขึ้นจากรูปเลยนะคะ เมื่อนำไข่ในแก้วที่แช่ในน้ำโยนลงพื้น ไข่ก็จะแตก แต่ไข่ที่แช่ในน้ำส้มสายชูโยนลงพื้น ไข่จะไม่แตกค่ะ สรุปผลการทดลอง น้ำส้มสายชูทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมี เนื่องจากเปลือกไข่ประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต จึงทำให้เปลือกไข่แข็ง ถ้านำมาทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู จึงมีกรดซิตริกเป็นองค์ประกอบ แคลเซียมคาร์บอเนตและกรดอะซิติกจะทำให้ปฏิกิริยาเคมีต่อกัน ซึ่งจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา สามารถสังเกตได้จากฟองอากาศที่เกิดขึ้นค่ะ การที่เปลือกไข่นิ่ม เนื่องจากเปลือกไข่มีการสูญเสียแคลเซียมคาร์บอเนตแล้วกลายสภาพนะคะเป็นไรหินปูน ไข่มีฟองที่ใหญ่ขึ้น เพราะความเข้มข้นของน้ำส้มสายชูมากกว่าความเข้มข้นภายในฟองไข่ค่ะ จึงทำให้กรดการออสโมซิสภายนอกของสู่เข้าภายในฟองไข่ค่ะ หมายเหตุ โดยปฏิกิริยานี้จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 48 ชั่วโมง จึงจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนนะคะ สรุปค่ะ การจัดการเรียนรู้แบบค้นพบ เน้นให้ผู้เรียนค้นหาคำตอบ หรือความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งผู้เรียนจะใช้วิธีการหรือกระบวนการต่างๆ ที่เห็นว่ามีประสิทธิภาพและตรงกับธรรมชาติของวิชาหรือปัญหา ดังนั้นจึงมีผู้นำเสนอวิธีการจัดการเรียนรู้ ไว้หลากหลาย เช่น การแนะให้ผู้เรียนพบหลักทางการคณิตศาสตร์ด้วยตนเอง โดยวิธีอุปนัย การที่ผู้เรียนใช้กระบวนการแก้ปัญหา แล้วนำไปสู่การค้นพบ มีการกำหนดปัญหา ตั้งสมมติฐาน และรวบรวมข้อมูล ทดสอบสมมติฐาน และสรุปข้อค้นพบ ซึ่งอาจใช้วิธีการการเก็บข้อมูล การทดลองด้วย การที่ผู้สอนจัดโปรแกรมไว้ให้ผู้เรียนใช้ การคิดแบบอุปนัยและนิรนัยในเรื่องต่างๆ ก็สามารถได้ข้อค้นพบด้วยตนเอง ผู้สอนจะเป็นผู้ให้คำปรึกษาและ แนะนำหรือกระตุ้นให้ผู้เรียนใช้วิธีกระบวนการที่เหมาะสมค่ะ ศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ จากการวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับการสอนการเรียนรู้แบบค้นพบสรุปได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้แบบค้นพบ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ 2. ช่วยให้ผู้เรียนคิดอย่างมีเหตุผล 3. ช่วยให้ผู้เรียนค้นพบสิ่งที่ค้นพบได้นานและเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง 4. ผู้เรียนมีความมั่นใจเพราะได้เรียนรู้สิ่งใหม่อย่างเข้าใจจริง 5. ช่วยให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านความคิด 6. ปลูกฝังนิสัยรักการอ่านค้นคว้าเพื่อหาคำตอบด้วยตนเอง 7. ก่อให้เกิดแรงจูงใจพึงพอใจในตนเองต่อการเรียนสูง 8. ผู้เรียนรู้วิธีสร้างความรู้ด้วยตนเอง เช่น การหาข้อมูล การวิเคราะห์ และสรุปข้อความรู้ 9. เหมาะสมกับผู้เรียนที่ฉลาด มีความเชื่อมั่นในตนเอง และมีแรงจูงใจสูง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการเรียนรู้แบบค้นพบ หวังว่าผู้ชมทางบ้านจะนำไปปรับใช้ปรับสอนเด็กๆ ได้อย่างมีประโยชน์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ